สวัสดีค่ะ พบกับรายการสนุกเรียน Active Learning ค่ะ รายการที่ชวนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พาเด็กๆ ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียนตามความสนใจนะคะ วันนี้ครูส้มมาแทนพี่ซอฟนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ซอฟอยู่ในภารกิจนะคะ วันนี้น้องคิตตี้ค่ะมาเรียนรู้การเป็นพิธีกรค่ะ กับไอดอลก็คือพี่ซอฟนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูมาไทย PBS ค่ะนัดกับพี่ซอฟไว้ข้างบนตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้นะคะหนูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นพิธีกรที่ professional ค่ะ ตื่นเต้นอะอยากเจอพี่ซอฟแล้ว
แล้วทำไมถึงเป็นพี่ซอฟนะคะ
เพราะว่าพี่ซอฟเป็นพิธีกรที่เก่งมากแล้วหนูเป็นแฟนคลับพี่ซอฟด้วยค่ะ เห็นพี่ซอฟแล้วรู้สึกแบบหนูอยากแบบพูดได้แบบพี่ซอฟมาก เพราะว่าพี่ซอฟแบบพูดชัดเจนแล้วก็คล่องแคล่วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องคิตตี้
ใช่ค่ะ
พี่ซอฟนะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าอยากเป็นพิธีกร
ใช่อยากเป็นมากค่ะ
เคยเป็นพิธีกรมาก่อนไหมคะ
จริงๆเคยเป็นค่ะ เป็นพิธีกรรายการค่ะ แต่ว่าเป็นพิธีกรคู่ค่ะ
อ๋อเป็นพิธีกรคู่เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ใช่ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าครั้งแรกแล้วก็แบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ <laughs> แล้วก็จะพูดสวนกับพี่พิธีกรอีกคนนึงบ่อยมาก
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จะรู้สึกงงๆนิดนึงแล้วก็แบบ มันค่อนข้างมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ๆแบบเสียงมันก็เงียบไปเลยไม่มีใครถามอะไรอย่างงี้ค่ะ
แบบเอ๊ะจังหวะเอ๊ะฉันควรจะไปต่อไหมหรือยังไงต่อดี
แล้ว ก็มองหน้ากันแล้วก็แบบฮะใครพูดใครพูด
โอเค แล้วทำไมถึงอยากเรียนรู้การเป็นพิธีกรคะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันดูน่าสนุกมากมันน่าสนใจมากค่ะ
อ๋อถามได้ไหมว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจครั้งแรกแบบฉันอยากลองเป็นพิธีกรจังเลย
คือหนูอ่ะเป็นคนชอบดูรายการทีวีแล้วคราวเนี้ยหนูเห็นแบบพี่ๆพิธีกรอะไรอย่างงี้เขาแบบคุยกันสนุกสนานมากแล้วก็แบบได้เจอดาราเยอะแยะเลยค่ะ
<laughs> ก็เป็นหนึ่งใน passion ที่โอเคนะพี่ว่าก็ไม่ผิดนะถูกแล้ววันนี้ตื่นเต้นไหม
<laughs> ใช่ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเรามาเรียนเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรคิตตี้มีเป้าหมายไหมคะว่าวันนี้เนี่ยถ้าฉันกลับไปหลังจากเจอพี่ซอฟคิตตี้อยากจะได้อะไรกลับไปที่บ้านบ้าง
ก็อยากได้การเป็นพิธีกรที่ professional มากขึ้นค่ะ แล้วก็อยากได้งานด้วยค่ะ
<laughs> ถูกต้องค่ะเราตั้งเป้าว่าเราอยากเรียนรู้อะไรเนี่ยการคิดต่อยอดถึงแบบเรื่องอาชีพนี่ซอฟว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะแม่พร้อมไหม
<laughs> พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่มีโจทย์ให้ดูมาเดี๋ยวพี่ไป brief ก่อนจึ๊บมาทางด้านหลังก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่พี่ได้สร้างเหตุการณ์จำลองไว้ให้
ค่ะ
ชื่อว่ารายการสนุกกิน
สนุกกินนะคะ
เวลาเราจะเป็นพิธีกรสักรายการหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนค่ะว่ารายการอะไรถูกไหมคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ดูว่า mood and tone ของรายการเนี่ยเป็นยังไงเพราะพิธีกรมีหลายแบบรายการก็มีหลายแบบสมมติว่าเราดูสารคดี พิธีกรเขาก็จะดูมีความทางการใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเราดูรายการที่สนุกสนานตลกทอล์กโชว์ mood and tone เป็นยังไงคะ
ก็จะสนุกสนุกค่ะ
เราก็จะพูดคุยกันเป็นกันเองมากขึ้น
ใช่
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ารายการที่เราจะไปอะ mood and tone แบบไหนคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรวันนี้พี่เตรียมบทมาให้คร่าวๆนะคะรายการสนุกกินค่ะ
รายการสนุกกินนะคะ
เป็นพิธีกรโดยน้องคิตตี้เราจะมาพูดคุยเรื่องกล้วย
<laughs> กล้วย
พี่ให้โจทย์เป็นพิธีกรเดี่ยวเคยเป็นพิธีกรเดี่ยวมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กับกล้วย3ชนิดรู้จักชนิดไหนบ้างไหมเอ่ย
ก็ส่วนใหญ่กินอย่างเดียวค่ะไม่ค่อยดูชนิดเท่าไหร่ค่ะ
โอ้ เหมือนพี่เลยนะคะพี่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะกล้วยหอมกล้วยไข่
กล้วยไข่
แล้วนี้ล่ะคะ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
ทำไมเราถึงต้องเข้าใจก่อนว่าอันไหนคืออะไร
เวลาเราดำเนินรายการเราจะได้แบบราบรื่นขึ้นค่ะ
ราบรื่นขึ้นถูกต้องค่ะเก่งมากคือการที่เราจะเป็นพิธีกรเนี่ยหน้าที่ของพิธีกรคือดำเนินรายการเล่าและพูดคุยกับคุณผู้ชมถูกไหม ดังนั้นแล้วเราต้องเข้าใจนะคะว่าเรื่องที่เรากำลังจะพูดกำลังจะเล่า มันคืออะไร ไหนลองอ่านซิแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันครูแต่จะลองให้ย่อยใจความค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่ซอฟและคิตตี้เหมือนเดิมในรายการสนุกกิน เป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายมากๆและกินง่ายๆมากๆแล้วก็ทำขนมได้หลายอย่างด้วยค่ะ
สิ่งนั้นก็คือ
นั่นก็คือ กล้วยค่ะ
กล้วยมันเป็นยังไงนะ
กล้วยนะคะก็มีหลายชนิดมาก อันนี้เป็นกล้วยหอม อันนี้เป็นกล้วยไข่ และอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วกล้วยนะคะก็เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างแรกที่กล้วยกล้วยมากๆ คือกินเลยค่ะ แค่ปอกเปลือกแล้วก็สามารถกินได้เลยนะคะ ก็กินง่าย ๆนะคะ อร่อยด้วยนะคะ และสามารถเอาไปอบไปทอดตากเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็กล้วยทำอะไรได้บ้าง เราจะไปชมภารกิจสนุกกินในวันนี้กับน้องต้นไปชมกันเลยค่ะ
ทีนี้จากความเข้าใจทั้งหมดเล่าให้พี่ฟังหน่อยตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าสคริปต์ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดำเนินรายการยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือเราจะมาแนะนำแบบเหมือนปูพื้นเรื่องไปให้น้องต้นไปทำภารกิจค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วจุดเป้าหมายจุดประสงค์ของภารกิจคืออะไรคะหลังจากที่เราอ่าน
การแบบ ไปทำภารกิจเกี่ยวกับการนำกล้วยไปทำอะไรหลายๆอย่าง
เก่งมากพยายามได้ดีมากค่ะเก่งมาก สุดท้ายแล้วนะคะสคริปต์เนี่ยเป็นเพียงแค่ guideline เนาะว่าทิศทางในการดำเนินรูปแบบรายการเนี่ยจะเป็นแบบไหนและใจความทั้งหมดที่คิตตี้เล่าให้พี่ฟังเมื่อกี้ถูกต้องหมดเลยเก่งมาก ต่อมาหลังจากที่เราเข้าใจแล้วค่ะว่าเรากำลังจะเปิดรายการนำเสนอเกี่ยวกับอะไรต่อมาเราก็ลองมาย่อยเป็นคำพูดของตัวเองหรือก็คือการตกผลึกย่อยให้เป็นของเราเองการเป็นพิธีกรไม่จำเป็นว่าจะต้องพูดทุกคำนะคะตามสคริปต์เพราะสิ่งสำคัญเลยคือการเป็นตัวของตัวเอง ไหนลองเล่าให้พี่ฟังใหม่สิเป็นไงบ้างนะ
ก็คือเรากำลังจะมาแนะนำกล้วยค่ะ แล้วก็ พูดว่ากล้วยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง เช่นแบบปอกเปลือกกินอะไรอย่างนี้ค่ะ เอาไปอบ เอาไปทอด เอาไปตาก แล้วก็พาทุกคนไปดูน้องต้นทำภารกิจค่ะ
เฮ้ยพูดดีขึ้นกว่ารอบแรกอีกเก่งมากค่ะนี่คือการทำความเข้าใจนะคะในรูปแบบที่เราเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราเข้าใจแก่นกลางแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะต้องพูดสวัสดีถูกไหมคะ
ค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคิตตี้เหมือนเดิมในรายการสนุกกินนะคะ
ประมาณนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเราเข้าใจแล้วว่าใจความคืออะไรเราแนะนำตัวตั้งใจมองกล้องคุยกับผู้ชมอย่างชัดเจนพี่จะลองให้คิตตี้ลองทำเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงและมี feedback ตรงไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อโอเคไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้พร้อมนะคะ
พอค่ะตื่นเต้นมาก
หน้าพร้อมเซ็ตพร้อม ตั้งใจมองกล้องกล้องนี้นะกล้องนี้นะพร้อมนะคะ5 4 3 2 1 action
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคิตตี้นะคะ ในรายการสนุกกินนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกินผลไม้ที่หาได้ง่ายง่ายนะคะ แล้วก็กินง่ายมากนะคะ แล้วก็สามารถทำขนมได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ คือกล้วยนั่นเองนะคะ เราก็มีมา 3 ชนิดนะคะ ก็คือกล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยนะคะมีหลายชนิดมาก แล้วก็เราสามารถนำกล้วยเนี่ยไปทำขนมได้แต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือเราหยิบกล้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็ปอกเปลือกกินได้เลยนะคะ ก็อิ่มๆนะคะ ไม่ต้องกินข้าวเลย สามารถนำกล้วยเอาไปอบทอดตากได้เยอะแยะเลยนะคะ กล้วยทำอะไรได้บ้าง เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภารกิจของน้องต้นนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
เราวิ่งกลับไปคุยกับน้องหน่อยนะคะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็มั่วเยอะอยู่นะคะ
<laughs> รู้สึกไงบ้างเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ หนูก็อ่านสคริปต์ไม่ทันค่ะ เพราะว่าปากมันไปแล้วนะคะ แต่ว่าตาก็มองสลับบรรทัดไปมาค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอีกรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกค่ะ
มีตรงไหนที่เรารู้สึก ชอบหรือไม่ชอบหรืออยากปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมไหมคะ
อยากปรับปรุงเพราะว่าบางทีเราจะพูดแบบวนไปบางครั้งค่ะ
วนไปบางครั้งแล้วก็มีอะไรอีกไหม
บางทีจะพูดตะกุกตะกักด้วยค่ะ เพราะว่าสมองมันไปไม่ทันปากค่ะ ปากพูดเร็วไปนิดนึงค่ะ
เป็นคนคิดเร็วโอเคอยากจะบอกว่าในครั้งแรกเลยนะถ้าเป็นครั้งแรกเลยพี่ว่าคิตตี้ทำได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่อยากจะเสริมคิตตี้บางทีตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมกลัวพูดผิดก็จะแบบเหลือบมามองสคริปต์เยอะซึ่งการเหลือบมามองสคริปต์เนี่ยในบาง
ใช่ค่ะ
part ของการเป็นพิธีกรสามารถทำได้แต่เนื่องด้วยว่าตอนนี้เป็นการเปิดรายการคิตตี้แบบตื่นเต้นตั้งแต่เปิดรายการเลยถูกไหมคะเลยทำให้สวัสดีคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บคิตตี้อ่านสคริปต์เยอะมากซึ่งไม่ผิดกับครั้งแรกแต่พี่เชื่อว่า
ใช่ค่ะ
ด้วยความตื่นเต้นเลยทำให้คิตตี้มีความแบบเอ๊ะจะกล้องเอ๊ะหรือจะกระดาษดี เพราะว่าตอนที่คิตตี้ย่อยให้พี่ฟังอะใจความครบถ้วนโดยที่คิตตี้ไม่ได้มองกระดาษเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยความตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ความตื่นเต้นเนี่ยเป็นตัวแปรที่ทำให้เราอะมีความคาดหวังว่าเราอยากจะทำมันออกมาให้ดี เพราะว่าเราใส่ใจในสิ่งที่เราทำเราเลยตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเก็บความตื่นเต้นนี้เอาไว้กับทุกๆงานที่เราทำเลยค่ะ โอเค ทีนี้รอบที่สอง พี่อยากจะให้คิตตี้สูดหายใจเข้าลึกๆตอนต้น ไม่ต้องรีบพูด ค่อยๆพูดก็ได้ สบตากับกล้อง เพราะกล้องคือผู้ชม ดังนั้นเรามองเข้าไปในกล้องลึกๆ เขินกล้องไหมเขินกล้องไหม
ไม่ค่ะไม่เท่าไหร่ค่ะ
ไม่เขินกล้องดีมากค่ะ มองเข้าไปในกล้อง นั่นคือ หน้าต่างของหัวใจของคุณผู้ชม
<laughs>
เสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยๆพูดค่อยๆเล่า ลองนึกว่าพี่ซอฟเป็นกล้องก็ได้ หรือคุณแม่หรือคนที่เรารู้สึกว่าฉันอยากเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็เล่าตามความเข้าใจ โดยที่ไม่ต้องกังวล และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะ เราต้องลองดูว่าเราพูดถึงสิ่งไหนให้จับสิ่งนั้น ซึ่งคิตตี้ทำได้ดีมาก เมื่อกี้นี้พี่เห็น คิตตี้พูดถึงกล้วยพันธุ์ไหน คิตตี้มีการแตะและสัมผัสให้ดู เป็นการสื่อสารกับผู้ชมด้วย body language ที่ดีมาก โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
สู้ๆนะ โอเคมา
เย่
ชึบชึบพี่ไปประจำที่ค่ะ
ฮู้
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
5 4 3 2 1 action
สวัสดีค่ะคิตตี้นะคะ วันนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับกล้วย3ชนิดนะคะ ซึ่งที่อยู่บนโต๊ะเรานะคะ ก็จะมีกล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทำกินได้ง่าย ๆ แต่ว่ารสชาตินี่คือแบบอย่างนี้เลยอร่อยมากนะคะ ซึ่ง มันมีวิธีที่ทำกันแตกต่างออกไปนะคะ แต่สำหรับหนูนะคะ ก็แค่แบบหยิบออกมาแล้วก็ปอกกินได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงแล้วกล้วยทั้ง3ชนิดสามารถเอาไปเป็นแบบ ทำไปเป็นทอด เช่นกล้วยทอด หรือว่าเอาไปตาก หรือว่าเอาไปอบก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูภารกิจของน้องต้นนะคะ ว่าเขาจะเอากล้วยไปทำอะไรก็ไปดูกันเลยค่ะ
Cut โอ้
<laughs>
เก่งมาก อ่ะพี่วิ่งกลับมาหานะคะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นน้อยลงค่ะ
ทำไมถึงตื่นเต้นน้อยลงคะ
เราได้ลองไปครั้งหนึ่งแล้วเราแบบเราก็รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองเราก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้เราจะดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
นั่นแหละค่ะ ใจความสำคัญเลย คิตตี้พยายามได้ดีมากค่ะ โอ้โห ปรบมือให้ พอคิตตี้ตื่นเต้นน้อยลง เพราะว่าสิ่งที่พูดถึง คิตตี้ได้รู้สึกคุ้นชินกับมันมากขึ้นไปแล้วหนึ่งรอบ คิตตี้เลยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ฉันเข้าใจในสิ่งที่ฉันจะเล่า ฉันเลยตื่นเต้นน้อยลง ดังนั้นมันก็จะวนกลับไปประเด็นแรกที่พี่บอก เราต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไร แล้วมันจะทำให้เราตื่นเต้นน้อยลง
ใช่
พอเราตื่นเต้นน้อยลง เราก็จะกล้าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เมื่อสักครู่นี้พี่ดูอยู่ข้างหลัง คิตตี้ดูเป็นตัวของตัวเองน่ารักมากเลยนะ มีการใส่คำใส่ action ที่ดูเป็นตัวเองมากขึ้น เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ท่านั่งที่สวยนะคะแล้วก็ปลอดภัยกับทุกการแต่งกาย นั่งแบบนี้ค่ะ สมมตินะเราสองขาชิดตรง หันไปข้างๆแบบนี้ ขาซ้ายหรือขวาก็ได้ที่เราถนัด เกี่ยวขาอีกด้านหนึ่งไว้แบบนี้ค่ะ ให้ปลายเท้าเนี่ยชี้ไปอีกฝั่งหนึ่งถูกต้องค่ะ ใจความก็คือพยายามให้เข่าชิดกันไว้ แบบนี้เนี่ยต่อให้พี่ใส่กระโปรงสั้น แต่เวลาออกกล้องมันจะดูไม่โป๊นะ ต่อให้เราจะใส่ชุดท่านั่งนี้เนี่ย safe ที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเนี่ยใช้ได้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะทางการก็ได้ หรือจะกันเองก็ได้ แต่จะดูสง่างามแล้วก็นั่งหลังตรงทึ่ม มือก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ แบบนี้ค่ะ แล้วลองสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบนึงค่ะ1 2 3
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก ไหนพี่ขอดูท่านั่งนั่งให้พี่ดูก่อนนะคะ นั่งไว้ก่อนนะ โอ้โห สุดยอดค่ะ สมมติว่า มีแขกรับเชิญอยู่ตรงนี้ คิตตี้ก็แค่เบี่ยงตัวมานิดนึง สวยงามมากเวลาขาออกกล้อง นั่งแบบเมื่อสักครู่เลย ปรับใช้ได้กับทุกเก้าอี้นะคะ เพื่อให้เราดูสวยงามจะดึมโอ้ยสวยงามมาก สวยมาก กับปกติถ้าเรานั่งปกติเลยก่อนหน้านี้เรานั่งยังไงเอ่ย
บางทีก็อย่างนี้บางทีก็อย่างนี้
ถ้ามันอาจจะดู relax ไปนิดนึง ต่อไปค่ะ นั่งแล้วท่ายืนไหนลองยืนให้พี่ดูหน่อยค่ะ ไหนปกติสมมติว่าสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ท่ายืนยืนอย่างนี้ เก่งมากเอาขาหลังถอยไปนิดนึงพอขาข้างหน้าขึ้นไปแบบนี้ปุ๊บสรีระเราอ่ะจะดู balance ตัวมากขึ้นเพราะบางทีเวลาเรายืนอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีมันจะขาทิ้งบ้างหรือจะโยกเยกหรือจะแบบ งงหรือแข็งทื่อถูกไหมคะแต่การที่เราพอยขานิดนึงแบบนี้เนี่ยมันจะ automatic เลยนะมันจะทำให้เราต้อง balance รู้สึกไหมเราต้อง balance ตัวแปลกๆมากขึ้นแต่เวลาออกกล้องสวยมากเลย
ค่ะ
ต่อมาปุ๊บอกผายไหล่ผึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บมือถ้ารู้สึกว่าอยู่ข้างๆแล้วอุ้ยมันจะดูแข็งไปไหมนะแต่ถ้าไม่มั่นใจประกบไปข้างหน้าอย่างนี้ค่ะประกบแบบนี้ยกขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากสวัสดีค่ะแล้วเวลาเรามือมาวางแบบนี้ มันต่อเนื่องกับลองสวัสดีแล้วปล่อยมือลงใหม่นะคะ1 2 3 สวัสดีค่ะแล้วพอเราปล่อยมือลงปุ๊บ
ดีค่ะ
<laughs> รู้สึก มันดื้อๆไหมมันดูเอ๊ะเขินจังไม่รู้มือไว้ไหนลองสวัสดีแล้วลองวางมือแบบที่เราฝึกกันเมื่อกี้ลองดูนะ1 2 3 สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่ามันดูแบบไม่แข็งแล้วก็ไม่ดูแบบ
มันดูแบบบางครั้งอะถ้าเกิด เป็นช่อง YouTube เรายุกยิกได้ตามธรรมชาติใช่ไหมคะแต่บางครั้งถ้าเป็นรายการทีวีอุ้ยอาจจะต้องมีความแบบ professional ขึ้นอีกนิดนึงจะกระโดดกระเดกเหมือนในคลิปเราเองก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะก็จะแบบอ่ะสวัสดีค่ะเวลาเราพูดถ้าเกิดพูดไม่ยาวเราวางมือแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดบางอย่างเราอยากจะเน้นเราสามารถแบบนี้ได้โดยที่ไม่ได้มากเกินไปมันไม่ใช่แบบสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับกล้วยนะคะอันนี้ก็จะแรงไปหน่อยเนาะเราจะต้องแบบสบายๆเป็นกันเองเพื่อให้คนดูรู้สึกว่า relax เหมือนกับ ถ้าคนเรามองหน้ากันไม่กระพริบตาจะอึดอัดไหมคะ
อึดอัดค่ะ
ถ้าเราจับอย่างนี้ตลอดไม่ขยับเลยก็อึดอัดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองไหนลองสบายๆให้พี่ดูหน่อย
ใช่
สวัสดีค่ะอยู่กับกล้วย3ชนิดค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกล้วยทั้ง3ชนิดนะคะก็คือเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ
เก่งมาก ดูรีแลกซ์ขึ้นเยอะเลย เก่งมากพอมือเราเริ่มมีขยับบ้าง พี่สังเกตเห็นเลยนะคิตตี้ไปเองธรรมชาติมี3ชนิดค่ะ ภาษามือต่อมาเนี่ยนิ้วสำคัญมากการใช้นิ้ว บางครั้งเราจะเผลอไปชี้เราอยู่กับกล้วยนี้กล้วยนั้นกล้วยโน้น แบบนี้เนี่ยจะทำให้คนดูรู้สึกอึดอัดนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ให้เกียรติในสิ่งที่เราพูดถึงหรือเราพูดคุยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อไปเนี่ยคิตตี้ไปเจอเป็นพิธีกรหรือต้องไปพูดคุยกับใครที่ไหนถ้าเราอยากจะชี้ชวนให้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเอา safe ไว้ก่อนคือผายมือให้
ค่ะ
จะสั้นจะใกล้จะไกลแล้วแต่ระยะของสถานที่นะคะแต่อย่างน้อยสมมติว่าวันนี้อย่างที่คิตตี้พูดถึงกล้วยมีกล้วยนั้นกล้วยนี้กล้วยนู้นน่ารักมากแต่ถ้าคิตตี้บอกมีกล้วยนั้นกล้วยนี้กล้วยนู้นมันก็ถ้า YouTube อาจจะได้อะเนาะแต่ถ้าแบบเราทำรายการทีวีเนาะบางทีก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้นิ้วด้วย
ค่ะ
เอาละค่ะบทของการยืนนะคะคิตตี้ก็ทำได้ผ่านแล้วนี่สวยมากเลยมี
เย
before after
้ ก็รู้สึกดีมากสนุกมากค่ะแล้วก็พี่ซอฟเก่งมาก <laughs> ก็พี่ซอฟก็คือสอนดีกว่าที่คิดเยอะมากค่ะแล้วก็อะไรที่ไม่เข้าใจตอนแรกก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นค่ะชอบตอนที่พี่ซอฟสอนว่ายืนกับหน้าเงี้ยซึ่ง เราไม่คิดว่าเรื่องพวกเนี้ยเราจะต้องแบบทำความเข้าใจกับมันด้วยอะค่ะ
โชคดีที่แบบได้มา รายการนี้ค่ะ เพราะว่าน้องได้เทคนิคในการไปใช้ ไม่ว่าจะการพูด เอาไปใช้ในการเรียนก็ยังได้เลย พี่ซอฟเขาเก่งอ่ะเราสอนแล้วแบบโหยดูลูกแบบเฮ้ยได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นพี่ซอฟในมุมนี้อะค่ะตั้งใจสอนมากค่ะแบบไม่ใช่เพราะว่าแบบมาออกรายการแล้วต้องตั้งใจสอนแต่เหมือนตั้งใจสอนเพราะอยากให้เราทำได้จริงๆอะค่ะ
หุยชอบอ่ะชอบพี่ซอฟมากๆ <laughs> ชอบ
ไม่รู้สึกวางตัวไม่ถูกเลยคือปกติเนี่ยเวลาดู
จริงๆ ใช่
VTR น้องเสร็จอะ
ค่ะ
จะเป็นเราตื่นเต้นก่อนไงมาอันนี้ดูเสร็จแล้วคือแบบ
<laughs> เหมือนนั่งดูตัวเอง
ยังไม่รู้จะตื่นเต้นตรงไหนดี
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าพี่ซอฟอย่างนี้ตอนที่สังเกตเห็นพี่ซอฟทำภารกิจอะค่ะพี่ซอฟเป็นครูที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ อุ้ยจริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยคุณครูชม
ใช่ จริงๆ จริง <laughs> เป็นครูที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยในแง่ของความตั้งใจแล้วก็กระบวนการกระบวนยุทธกระบวนท่าต่างๆนะคะ <laughs> ที่สอนและถ่ายทอดส่งพลังให้น้องคิตตี้
ครูส้มชม โอ้โห โอ้ขอบคุณค่ะเพราะพี่ส้มจะเคยพูดอยู่บ่อยๆถึงกระบวนการ
อืม
reflection
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สอนหรือว่าตัวผู้เรียนเนี่ยเรา
อืม
reflection ได้นะคะ
ค่ะ
ซอฟจะขอใช้ตัวเองนั่นแหละ เป็น case study แล้วกันว่าถ้าอย่างเงี้ยซอฟเป็นครูผู้สอน
ได้ค่ะ
เราจะ reflection การสอนของเรายังไงได้บ้างคะอยากให้พี่ส้มช่วยซอฟหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะคำถามแรกเลยแล้วกันนะคะกระบวนการทั้งหมดนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเจอน้องหน้าน้องครั้งแรกจนกระทั่งปิดจบทั้งหมดของวันนั้นนะพี่ซอฟรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วิเอาจริงๆถ้าตอบสั้นๆคือตื่นเต้น
อืม
นะคะซอฟเชื่อว่าแต่ก่อนจะตื่นเต้นน่ะมันมีความกดดันบางๆมาก่อนนะคะ
มีตื่นเต้นมีกดดัน
แล้วก็สนุก
กดดันตื่นเต้นสนุกโอเคเข้าสู่คำถามในเรื่องการสอนแล้วนะ
<laughs> แล้วก็สนุก ค่ะ
พี่ซอฟคิดว่าตั้งแต่กระบวนการแรกเลยอะค่ะจนถึงสุดท้ายค่ะพี่ซอฟอะได้ทำอะไรลงไปบ้าง
ได้ทำอะไรลงไปบ้างเหรอคะ
ใช่
ซอฟว่าซอฟอะได้ถามได้พูดคุยกับน้อง
ถามพูดคุย
ถามก่อนเพราะว่าเราตอนแรกเลยเรามาเราไม่รู้ว่าน้องคิตตี้เนี่ยเคยเป็นพิธีกรมาหรือเปล่าเคยมีประสบการณ์มาขนาดไหน
ค่ะ อืม
เราจะต้องทำความรู้จักกับน้องเขาสักหน่อยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนต่อกันได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆสมมตินะว่าอันนี้คิดเองนะสมมติว่าน้องอะไม่รู้ไม่เคยเป็นพิธีกรเลยอยู่ดีๆเราก็แบบผูพูดตุ้มตามตุ้มตามอย่างอันเนี้ยซอฟว่าคิตตี้อาจจะตกใจ
อืมอืมอืม อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าคิตตี้เนี่ยประสบการณ์มาเยอะแล้วแล้วอยู่ดีๆเราไปปูพื้นฐานแบบพื้นฐานมากก็กลัวว่าเดี๋ยวคิตตี้จะเบื่ออีกเหมือนกันก็เลยทำความรู้จักก่อน
อื ม โอเคเหมือนพูดคุยทำความรู้จัก
ทำความรู้จักเสร็จแล้วก็ให้น้องได้ลองทำค่ะ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะได้ประเมินอีกเช่นกันว่าอุ๊ยแววน้องอ่ะเขาดูมี sense เข้าใจในเรื่องไหนแล้วบ้าง
ค่ะ
เรื่องไหนที่น้องขาดเราจะได้เติมได้ถูกจุดเพราะว่าเหตุผลเหมือนตอนแรกเลยไม่ใช่ว่าเราไปเติมในสิ่งที่น้องเขาเก่งอยู่แล้วกับสิ่งที่น้องเขาต้องการเพิ่มเติมด้านไหนเราจะได้เพิ่มได้ถูก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อ่า
ให้น้องลองทำเสร็จปุ๊บเราก็ทำให้น้องดู
ค่ะ มี part ที่แบบเราทำบ้างให้น้องดู
เราทำให้น้องดูแต่ว่าไม่ได้ไปทำให้น้องนะคะ
ค่ะ อือหืออือหือ
เสร็จแล้วก็ reflect น้องกันแล้วก็ให้น้องเนี่ยได้ลองกระบวนการใหม่ลองทำอีกรอบนึง
อ่า
ด้วยขั้นตอนเดิมด้วย material เดิมแล้วลองดูซิว่าจะมีเห็นผลแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ ว้าวกระบวนการสอนน่าสนใจมากค่ะพี่ส้ม
จริงเหรอ หนูไปสอนที่โรงเรียนด้วยได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อ่าโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะทั้งหมดที่พี่ซอฟได้ทำลงไปเนาะคราวนี้เดี๋ยวพี่ส้มถามต่อว่าพี่ซอฟคิดว่าอะไรที่พี่ซอฟทำได้ดีมากๆเลยสามอย่างขอสามข้อก่อน
ใช่ ต้องดีมากๆด้วยเหรอพี่ส้ม
เอาที่เราคิดว่าทำได้ดีอ่ะสามข้อ
อันที่เราทำได้ดีซอฟว่าซอฟ ละลายพฤติกรรมกับน้องได้ดี
อ่า
ในครั้งแรกที่เจอกันเพราะเราค่อนข้างจะรู้แหละว่าทุกคนเวลาเจอกันครั้งแรกเราจะแบบมีความเขินกันอยู่
ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ซอฟว่าซอฟละลายพฤติกรรมน้องได้ดีน้องดูกล้าคุยกับเราได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราใส่ใจในสิ่งที่เราอยากจะให้น้องเขาได้ความรู้ไปจากเราในวันนั้นในช่วงเวลาที่จำกัด
อืม อ่าค่ะใส่ใจนะคะ
ใส่ใจแล้วก็ ซอฟว่าซอฟควบคุมเวลาได้ดี
อืมอืม
ในการพูดถึงเรื่อง topic หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งในทุกๆเนื้อหาค่ะซอฟว่าจริงๆแล้วถ้าเจาะกันลึกๆอ่ะ
ค่ะ
ใช้เวลากันได้แบบเยอะมากแต่แค่ว่าในช่วงณ
อือหืออือ
เวลาตรงนั้น
ค่ะ
กับภาพรวมทั้งหมดเราว่าเราควบคุมเวลาได้ดีกับสิ่งที่เนื้อหาไม่ได้เบาเกินไปหรือหนักเกินไป
อ่าอันนี้เป็น part ที่ทำได้ดี
ค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ อ่ะต่อไปค่ะ3ข้อที่เป็นข้อท้าทายสำหรับซอฟเวลาที่เราต้องไปทำหน้าที่สอนน้องๆ ที่ท้าทายมากถ้าทำได้จะโอเค
สามข้อ ความท้าทายที่หนึ่งก็คือเราไม่รู้จัก คิตตี้มาก่อนเป็นการส่วนตัว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะน้องเขาหน้าตาเป็นยังไงน้องเขามีปุ่มหลังมี
อ่าฮะ
background พื้นฐานมาขนาดไหน
อืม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 
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ข้อจำกัดของระยะเวลาในการสอนอีกเช่นกัน
อ่า
ใช่แล้วซอฟเชื่อว่าหลายๆครั้งเราจะเป็นเหมือนกับว่าเรามีเรื่องที่อยากจะพูดเยอะมากแต่ว่าเวลาที่เราสอนเนาะเวลาที่เราจะได้แบ่งปันมีจำกัด
<laughs> ค่ะ อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายว่าแล้วเราจะใส่ความรู้ความคาดหวังของเราทั้งหมดไปได้ยังไงในช่วงเวลาที่มันจำกัดนั่นแหละ
คุณมาถูกทางแล้วค่ะคุณซอฟ <laughs> ค่ะโอเคอีกหนึ่งข้อค่ะที่คิดว่าเป็นข้อท้าทาย
เฮ้ยมาถูกทางหนูมาถูกทางเหรอคะ อีกหนึ่งข้อที่เป็นข้อท้าทายคือเรื่องของ timing ในการสอนค่ะโดยส่วนตัวอย่างตอนเราเด็กๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยชอบคุณครูที่เขาสอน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 โดยที่ไม่ถามเราเลยว่าแบบเราเข้าใจไหมเหมือนืเขามีความรู้มาใช่ไหมแล้วเขาก็
อืม อืม อ ม
ยัดตุ้มเต็มที่กับเรา
อ๋อ
ซึ่งพอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างจะรู้สึกว่า เราจะพยายามไม่เป็นแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราทิ้งความไม่เข้าใจเอาไว้อ่ะ
อืมอืม อืม
จะทำให้ต่อให้เราไปเนื้อหาต่อไปแล้วอ่ะความไม่เข้าใจก็ยังอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจไปเลย
อื
ใช่ค่ะเราเลยรู้สึกว่า
ม
timing ในการสอนสำคัญมากเราต้องคอยดูว่าคิตตี้เข้าใจหรือเปล่า timing ตรงนี้เนี่ยมันยืดไปไหมมันหนักไปไหมมันเบาไปไหมต่างๆค่ะรวมๆมันคือเรื่องของจังหวะการสอนอะซอฟว่า
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเป็นข้อท้าทายสำหรับซอฟใช่ไหมคะ
ใช
โอ่เคงั้นถามเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายค่ะพี่ซอฟถ้าพี่ซอฟต้องสอนอีกครั้งต่อไปอะค่ะอะไรที่พี่ซอฟอยากจะปรับมัน
ค่ะ ซอฟว่าถ้าซอฟอยากปรับเพิ่มเติมนะคะอยากทำเพิ่มมากกว่านี้คิดว่าทำได้ดีกว่านี้คือ
ค่ะ อืม
การเข้าใจตัวผู้เรียนมากขึ้นก่อนการมาเรียน
อ่า
หรือความคาดหวัง คือเราไม่รู้นะพี่ส้มแต่ส่วนตัวเราจะรู้สึกว่าเวลาเราคุยกับใครอ่ะเราต้องการจะรู้ว่าความคาดหวังเขาคืออะไร
ค่ะ อ
เพื่อที่จะได้คุยภาษาเดียวกันไงไม่อย่างสมมติว่าวันนี้พี่ส้มอยากคุยกับซอฟเรื่องเครื่องสำอาง
ื ม ค่ะ
อยู่ดีซอฟมาแบบพี่ส้มเมื่อวานนะแมวซอฟน่ารักมากเลยคือมันก็จะคุยคนละภาษานึกออกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช
ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าทำได้นะซอฟอยากจะโฟกัสเรื่องของความเข้าใจแล้วก็รู้เกี่ยวกับ
่ ค่ะ
background ตัวผู้เรียนมากขึ้นหรือวัตถุประสงค์ความต้องการเขา
อ
เราจะได้เต็มืที่กับการสอนเราได้มากขึ้น
ม พี่ซ้อมนี่สุดยอดเลยนะอันนี้ไม่ได้แกล้งชมนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆ จบแล้วค่ะกระบวนการ reflect นะคะเหลือแค่ไปทำต่อค่ะเอาเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะประเด็นการเรียนรู้เมื่อกี้ค่ะพี่ซอฟคือถ้าสมมติอนาคตพี่ซอฟมีโอกาสได้ไป
ค่ะ
rerun สอนน้องคิตตี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งในการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
พี่ซอฟลงมือทำแล้วใช่ไหมแล้วอันนี้เรากำลังทำ reflection กัน เรากำลังสะท้อนกันว่าสิ่งที่เราทำมามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหขอบคุณค่ะพี่ส้มที่ช่วย guideline ในการ reflection นะคะ เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับตัวซอฟมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่นำไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับซอฟและพี่ส้มได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เรายังมีภารกิจกันต่อ และยังมีประเด็นคุยกันต่ออีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย